เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อยากให้ลองทำทานกันที่บ้าน เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยค่ะ นำเส้นใหญ่มายีแล้วก็เตรียมเครื่องต่างๆรอไว้ก่อน ตั้งกระทะเทน้ำมันรำข้าวสุรินีลงไปให้ท่วม พอน้ำมันร้อนดีแล้วใส่เส้นใหญ่ลงไปทอดให้กรอบ น้ำมันรำข้าวสุรินีปลอดภัยดีต่อใจ เพราะได้รับอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์อาหารรักหัวใจ ทอดเส้นใหญ่เสร็จแล้วก็พักไว้ นำปลากระพงมาชุบในแป้งทอดกรอบ นำมาทอดต่อได้เลย สุรินีน้ำมันรำข้าวหอมมะลิจากสุรินทร์ดีต่อใจ คู่ครัวคนรักสุขภาพ สุรินีเป็นไขมันดีไม่มีไขมันทรานและคอเลสเตอรอลนะคะ เสร็จจากของทอดตั้งกระทะเติมน้ำมันรำข้าวสุรินีลงไปเล็กน้อย เราจะผัดกระเทียมแล้วก็เต้าซี่สับในไฟอ่อน หลังจากนั้นใส่พริกหวานลงไปผัดให้สีสวย เติมน้ำซุป แล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาล พริกไทย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยนางรม ต้มให้เดือดหลังจากนั้นค่อยๆเทแป้งเท้าผสมน้ำลงไป เพื่อจะให้ตัวราดหน้าของเรามีความข้นขึ้น เสร็จแล้วใส่ปลาทอดและต้นหอมลงไปเป็นอันเสร็จค่ะ น้ำมันรำข้าวสุรินีเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์ แล้วก็สอดคล้องกับแนวทางในการลดอุบัติการณ์ของโรคหัวใจและหลอดเลือด น้ำมันรำข้าวสุรินีคุณภาพสูงมาตรฐานส่งออก ใช้ขวดเดียวรับรองจบได้ครบทุกเมนู เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้สำหรับเมนูราดหน้าปลาเต้าซี่เส้นกรอบ